สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมนะครับพามาเบิงนะครับ 505E นะครับผมนะครับตัวนี้มีความพิเศษนะครับผมนะครับ พิเศษแบบใดนะครับผมนะครับตัวนี้เป็น 505E นะครับเกียร์ power reverser ครับหรือว่าเกียร์ 12x12 นะครับ เข้าเกียร์โดยบ่ต้องหยุดรถนะครับผมแล้วก็บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ พอดีนะครับเหมือนนี้มาส่งผานให้ลูกค้าครับลูกค้าซื้อผานนะครับเป็นผานพ่วนครับผานใบ26นะครับ ผานกลกิจครับผมนะครับกลกิจบ้านโป่งนะครับ เป็นผาน6ใบ26นะครับ เดี๋ยวลองไถเบิ่งก่อนครับ ส่งให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับผมบ่ได้เหยียบคลัตช์นะครับผมเป็น 505E นะครับยางไงนะครับ ยางไงก็คือยางหลังขอบ30ครับยางหน้าขอบ24นะครับ เดี๋ยวเรามาลองไถเบิ่งครับผมนะครับ เป็นผาน6ใบ26ครับ ครับเดี๋ยวลองไถเบิ่งครับ ดินนี่แข็งๆครับเป็นหินดานเลยแหละนะครับผมนะครับ 505E นะครับ 55E นะครับ55เทอร์โบครับ <laughs> บ่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ บ่ต้องหยุดรถพร้อมนะครับผมเข้าเกียร์ได้เลยนะครับ นิ่มๆครับ เขาเลยครับผม แต่ว่ามันเป็นดินหินแห่ครับ แข็งเติบ เกียร์ 12x12 ครับ บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็บ่ต้องหยุดรถ <laughs> นะครับ แล้วก็เป็น55แรงนะครับผมนะครับเทอร์โบนะครับ เครื่อง 2,900 ซีซีคือกันนะครับกับตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวธรรมดาจะเป็นเกียร์9x3ครับ ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ต้องหยุดรถนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์คนละชิปนะครับผมนะครับแต่ว่าส่วน 505E นะครับเป็นเกียร์ 12x12 นะครับหรือว่า power reverser นะครับ เป็นเกียร์สับขางพวงมาลัยครับบ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมแล้วก็บ่ต้องหยุดรถ นะครับ ซับไปได้เลยนะครับ หรือที่บ้านเขาเอิ้นว่าคลัตช์ ไฮดรอลิกนะครับผม นี่นะครับ เร็วครับ เร็วอย่างเร็วกว่าตัวธรรมดาพุ่นละครับ เพราะเกียร์มันเป็นเกียร์ไอ้ 12x12 เนาะก็เลยเร็ว เสียงนิ่มๆครับเพราะว่าเป็นมีเทอร์โบ ดินจะแข็งนิดหน่อยนึงครับ เป็นหินแห่ครับผม เป็นไงครับเร็วปะ แทบจะไอ้ไม่ต้องหยุดรถเลยนะครับผมเพิ่นซับไว้ถาเลยเกียร์ นะครับ นี่ครับความสะดวกสบายครับต่างกันนะครับซื้อรถเธอเดียวนะครับเอาเลนให้จบไปเลย นะครับ พี่เพิ่นก็เป็น มือเก่านะครับผมนะครับมือเก่ารถใหม่ครับ เพิ่นใส่ไอ้45ครับผม นะครับเป็นคูปตา45นะครับเลนรถใหม่ไปเลยนะครับจัดเงินสดว่าซั่น เบิ่งครับ เขาดีนะครับถ้าเป็นดินทรายนี่อยากเขาบวดเลย คือเกียร์นี่ บ่ได้แข็งนะครับผมง่ายๆสะดวกสบาย ลองดันก็ได้บางที ลองไถจะคล้องมันครับไถไปกลับก็ได้ ยกพานได้สูงครับ จอห์นเดียร์รุ่น 505E นะครับจะยกพานได้อยู่ที่1,800 กิโลกรัมนะครับหรือว่าตัน8นะครับ คันนี้ลูกค้ามันซื้อมาแต่ ตัวรถนะครับแล้วก็ด้านหน้า ส่วนผานมาซื้อน้ำเซลบีครับ <laughs> เบิ่งเสียงครับผม มันเข่าเลิกก็ได้ครับแต่ว่ามันเป็นหินแห่นะครับก็เลยอยากเขาอย่างน้อยหนึ่ง ปูนครับผมถือหมอมันเขาเลิกอยู่ มองนี่มันเป็นไอหินลูกรังเลยนะผมมันก็เลยบ่ค่อยเขามาไหน เสียงนิ่มๆครับ505E นะครับนิ่มเพราะว่าหยังครับมีเทอร์โบครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเสียงนี่จะออกทอไปเลย
ตั้งขึ้นมาหนู
ไอเป็น FC ครับแต่ว่าเพิ่งมาเห็นเซลบีว่าสันเบิ้งอยู่นะครับหาเบอร์บ่พอนะครับเอาบ่เป็นหยังครับเอาไว้โอกาสหน้าครับผมนะครับ เดี๋ยวคือสิได้ซื้อขายกันอยู่ดอก <laughs> นะครับเอาบ่เป็นหยังรอบนี้ขายผ่านไปก่อนครับ เบิ้งครับผมเขาเลิกว่า ไปนิ่มๆครับ
ตั้งข้างหน้าลงอีก
แม่นครับเอาข้างหน้าลงอีกก็ได้ครับ
ต้องเอาตัวหน้าลงอีก เอาตัวหน้าลงอีก ได้เลยละหานนี่ ทำนี้ สักกิโลผ่านนี่
ตัวนี้บ่ครับ ตัวนี้น่าจะเกือบ600บนละพ่อ แต่ขนาดของ50ของ50แรงมัน480กว่า ตัวนี้มีแล้วครับบางเกือบ600บนแล้วครับ น่าจะ600หรือซ้ำหมดแล้วพ่อ <laughs> เพราะว่าผานมันโค้งใหญ่กว่ากันนะครับก็ของไอ้ตัว50แรง เพราะว่าน้ำหนักนะครับ ตัวนี้เซลบิ๊กก็บ่มั่นใจคือกัน แต่ว่าที่แน่ๆบ่ต่ำกว่า600กิโลครับ ใส่กับรุ่น 5E ขึ้นไปครับผม55แรงขึ้นไปครับจนถึงรุ่น90แรงครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น95แล้วครับหรือว่าเป็นรุ่น100นี่ผมแนะนำให้เป็น1,010นะครับหรือว่า1,800ดีกว่า
เหยียบซัก
<laughs> นะครับพี่เบิ่งกันยังบ่ชินปานใดครับรถใหม่ครับเพิ่งรับเมื่อวานนี้
เอาเขาว่า
<laughs> เบิ่งครับผมบัดนี้ เขาเป็นเขาครับ เบ้ยก้อนบักใหญ่ครับ แม่นครับก้อนบักใหญ่เลยพ่อ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับรุ่นนี้นะครับเกียร์ 12x12
หัวหาไป
ก็ดีตรงที่ว่า เกียร์เขานะครับมันมีความคล่องตัวนะครับสูงนะครับ ซึ่งเราสามารถเหยียบคลัตช์หรือว่าบ่ต้องเหยียบก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ผู้มักครับผมนะครับราคาก็ต่างกัน กับแสนนะครับ กับตัวรุ่น 505E ธรรมดานะครับ9x3 ตัว9x3ราคาก็อยู่เฉพาะตัวรถเปล่านะครับ 804,000 นะครับ เฉพาะตัวรถเปล่า 804,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 900,000 ครับ ระบบต่างๆครับ ออปชั่นนะครับที่ให้มามันหลายกว่าตัวธรรมดาครับหลายกว่าตัวธรรมดาหลาย หลายอย่างครับผม <laughs> หลายอย่างเลย นะครับ เดี๋ยววันนี้บ่ขอเจาะจงครับเดี๋ยวพามาเบิ่งการทำงานดีกว่านะครับ นี่แต่ว่าบอกเลยว่านะครับผมระบบเกียร์เร็วกว่านะครับ มันจะเร็วกว่าตัว505E ธรรมดานะครับ เร็วกว่าแบบไหนครับเกียร์ถอยหลังครับเร็วกว่านะครับเร็วกว่าแน่นอน เพราะว่าอย่าง มันเป็นใส่เหมือนผมจะว่าไงล่ะครับ เกียร์เดียวไหมครับ สมมติว่าใส่เกียร์2ไว้ปุ๊บก็เล่นแต่อยู่พวงมาลัยอย่างเดียวถอยหลังกับ2เดินหน้ากับ2สินะครับเนี่ย แต่ว่า9x3นะครับ มันจะบ่คือกันกับตัวนี้ นะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักครับตัวรถซ้ำกันครับ แต่ว่าราคาคนละอย่างครับผมนะครับ ซื้อรถเธอเดียวก็ดีครับ <laughs> จบไปเลย นะครับผม แกอยู่ข้างพวงมาลัยครับ
โอเค แล้ว
ครับ <laughs> เดี๋ยวลองดันนะครับพี่
ฮะ
ดันลองดันดินนะครับ
บ่ได้ยิน
<laughs> เดี๋ยวลองดันให้นะครับ
ดันบ่
ครับผมดันดินให้เบิ่งนะ
เต็มใบเลยบ่
ครับผม <laughs> จัดเต็มรถ
ยกล้อเลยเนาะ
ครับนี่เสียงสตาร์ทกันนิ่มๆครับ ระบบของโดยสารจะดีกว่าครับเพราะว่า อะไรครับ
เฮียหยัง
เกียร์2ก็ได้พี่ครับเกียร์2 ก็ได้
ที่สอง
แม่นครับ เกียร์ B2 ครับ ห้องเก๋งนะครับ ในเป็นในห้องเก๋งของโดยสาร อะไรครับ
แล้วพนักทายทางไหน
ดันมาน้ำพีก็ได้ครับ
การมานี่เนาะ
ครับผม พื้นนะครับพื้นยางนะครับจะหุ้มไปเบิดเลยนะครับหุ้มพวก ไอ้พวกพักเท่าครับหุ้มพักเท่าหุ้มไอ้ นะครับคอนโซลต่างๆครับ ที่เขานั่งอยู่ใต้หมองเขานั่งนะครับ เห็นบ่นะครับเวลาซับเกียร์ อืดไปเลยนะครับผม นะครับอันนี้ด้านดินครับ เจอหน้าถอยหลังนี่จะจวดเลยครับ <laughs> จวดเลย ครับ <laughs> เบิ่งครับ เห็นบ่รถแทบจะไม่ต้องหยุดครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเหมือน6 หานะครับ6 หาหรือว่า7 หานะครับ พวกนั้นก็ไม่ต้องหยุดรถคือกันนะครับ เกียร์จะเป็นแบบเกียร์ top shaft synchronized นะครับผม top shaft synchronized shuttle นะครับผมพวกนั้นไม่ต้องหยุดรถนะครับซับเกียร์ได้คือกัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็น505E ธรรมดานะครับจะเป็นเกียร์ collar shift นะครับ ต้องหยุดรถนะครับก็พูดถึงว่าก็หยุดครับมันก็ต้องมีจังหวะของมันนะครับผมเข้าเกียร์ก็ได้เลย แต่ว่า 505E เกียร์ 12x12 นะครับหรือว่า power reverser รุ่นนี้บ่ต้องหยุดครับซับได้เลย <laughs> ครับผม เอาอีกจักบานนะครับ อีกจัก ดันครับผม ครับผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเซบิกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับพาเบิง505E นะครับเกียร์ 12x12 นะครับหรือว่า power reverser นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับสามารถติดต่อเซบิกเข้ามาได้เลยนะครับผม
ผมมันตั้งบ่ได้
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าผมนะครับหากมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกด Subscribe ให้กันน้ำเนียนะครับผมและที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องบิ๊กเตอร์จอห์นเดียร์นะครับไว้น้ำเนีย ในคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ